สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะตอบ ข้อซักถามของ FC นะครับที่ถามมา ก็หลายท่านนะฮะถามมาในเรื่องของการดูแลไม้นะครับว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ไม้จึงจะไม่ตายนะครับทิ้งกิ่งอย่างเช่นเกล็ดปลาหมออย่างเงี้ย แล้วก็ หมากเล็กหมากน้อยนะครับหรือต้นมั่งคั่งนะครับ จะเลี้ยงอย่างไรนะครับผมเองนะครับ ก็เจอปัญหามาเหมือนกันกับทุกท่านนะก็ลองผิดลองถูกแต่ละสวนนั้นก็มีสูตร นะ แต่ละสวนก็มีเคล็ดลับของตัวเองนะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยบอกกัน นะฮะมันก็เป็นเคล็ดลับของแต่ละคนที่ค้นพบ นะสำหรับผมเองนะครับผมก็ใช้วิธีอย่างเดียวเลยครับ เรียนท่านตรงๆเลยขี้วัวครับ นะไม่ว่าจะเป็นไม้จบหรือไม้ไม่จบนะไม้กำลังสร้างนี้กำลังเลี้ยงขนาดนี้ยิ่งต้องขี้วัวเลย นะอย่างไม้ต้นนี้นะครับเนี่ยผมให้ดูก่อน เป็นบ๊วยน้ำนะคุณมดให้มาต้นเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็เหลืองนะแกลนอยู่นั่นแหละผมคิดว่ายังไงก็ไม่รอด นะคุณมดให้มาผมก็เลยรับมาผมจะมาทำยังไงเนาะ พอมาปุ๊บผมก็ใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ก็ไม่หายครับ สุดท้ายผมเอาขี้วัวฮะ เทใส่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ตักแค่2ตักเนี่ย นะครับเขียวปัดเลยครับอย่างนี้เลยครับ ง่ายมากเลยผมใช้สามัญสำนึกของการทำสวนทำนาทำไร่ครับขี้วัวใส่แล้วมันจะดีมากนะเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าหนึ่ง มองเห็นนะฮะเขียวปัดเลย นะครับต้นนี้นะครับจบแล้ว นะไม่ค่อยได้ดูแลนะครับก็เลย ชี้เป็นขนเม่นเลยนี่ครับ นะไม้จบแล้วนะครับอันนี้ ถ้ามีกิ่งไหนที่มันจะออกจะมาบวมเราก็ต้องเฝ้าสังเกตเอานะครับส่วนใหญ่พอ มันคงที่แล้วมันก็จะไม่มีปัญหา นะครับผมมองอย่างนั้นนะไม้ นะครับเราก็คอยดูแลกิ่งที่เขาแตกขึ้นมาใหม่มันจะทำให้กิ่งบวมนะครับนะนี่ไม้จบแล้ว ผมจะให้ดูโดยลำดับเลยอันนี้เป็นไม้ มะขามบอนไซแคระเสียบนะครับ เนี่ยเสียบเนี่ย เสียบติดแล้วผมก็จะมา เขียง นะครับเนี่ย ผมก็ใช้วิธีการใช้ขี้วัว นะครับขี้วัวตักโปะเลยครับนะมีขี้วัวตักแล้วก็โปะโปะ สองตักเนี่ยฮะผมใช้ขนาดนี้นะครับ นะนี่มันก็ใบเขียวอยู่ทุกต้นก็เขียวนะเดี๋ยวผมจะพาชมมาดูไม้ชนิดหนึ่งครับเป็นไม้เหลืองยอดฮิตนะครับ ที่ผมเรียกว่าเหลืองยอดฮิตเพราะว่า เขาจะฮิตมากเลย ชอบเหลืองมากเลยก็คือโมกหนูลา นะครับโมกหนูลาเนี่ยพอเราเลี้ยงนะครับถ้าไม่ถึงเขาครับ เขาจะเหลืองแบบนี้ครับเหลืองเป็นจีวรพระนะลุงนิดบอกว่าเหลืองเป็นจีวรพระเลย เนี่ยครับ <laughs> เหมือนเหลืองเป็นจีวรพระจริงๆนะครับนี่คือไม้ในลักษณะที่เหลืองขาดธาตุอาหาร ผมก็ใช้วิธี อันนี้จัดรากแล้วผมใช้วิธีใส่ขี้วัวเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่า ผมจะให้ทุกท่านได้เห็นนี่มันเหลืองอย่างนี้จริงๆเหลืองก็แกลนอย่างนี้ไม่โตนะครับ แต่ไม้กลุ่มนี้ผมยังต้นนี้ผมยังไม่จัดนะผมตอนออกมาใหม่มันยังเหลืองอยู่นะ ผมเปรียบเทียบให้ดูสองต้นเนี้ย นะครับต้นนี้จัดรากแล้วก็ไม่ได้ใส่ขี้วัวนะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ลึก นะครับต้นนี้อยู่ใกล้มือหน่อย เอาผมให้ดูนะครับสองต้นเปรียบเทียบให้ดูเลย ต้นนี้จัดรากจากตอนกิ่งขนาดเท่าตะเกียบนะครับเท่าตะเกียบจริงๆครับแล้วก็นำมาจัดรากครับมันก็ออกได้สวยเนี่ย นะจัดรากได้สวยอยู่นะโมงหนุนลากิ่งเล็กแต่ว่าต้องทนเลี้ยงหน่อยเนี่ยผมตอนขนาดกิ่งขนาดนี้เนี่ย นะครับตอนขนาดนี้จริงๆเลยตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยมี พอตอนแล้วก็มาจัดราก ตอนแรกมันก็รากไม่รอบนะครับแล้วพอเราทิ้งไว้นะครับ กลบโคนไว้เลยนะฮะ เวลาท่านเลี้ยงกลบโคนแล้วก็ มันจะแตกออกมาเพิ่มแล้วก็มาคอยดูแลมัน เนี่ยผมก็ใส่ขี้วัวทั้งนั้นเลยเป็นก้อนๆนะเป็นผมจะไม่ใช่ขี้วัวป่นละเอียดนะครับเป็นขี้วัวก้อน เพราะต้องการให้รักษาความชื้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ผมใส่ก่อนหน้าแล้วจัดรากแล้วก็ใส่ขี้วัวนะใบก็จะออก ธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเขียวเหลืองติดด่างนะครับ นี่คือโมกนุลานะครับ ส่วนอีกต้นนี้นะครับก็คือจัดแต่ว่าไม่ได้ใส่ขี้วัวผมเอาไปวางไว้ด้านหลังในสุด นะเพิ่งไปค้นออกมามองไปเห็นเลยฮะเนี่ยเหลืองเลย นะเหลืองเหมือนกับจีวรพระเลยครับเนี่ยมองไปเห็นเลยครับโมกนุลานะได้อย่างนี้เอามาใส่ขี้วัวโปะลงไปนะประมาณสัก2 อาทิตย์ถึง1 เดือนเนี่ยโอ้โหเขียวกลับมาหมดนะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับผมก็ถือโอกาสพาชมสวนเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเบมหน้าไต้หวันบึ้มเลยครับเนี่ย ผมรองพื้นด้วยขี้วัว นะครับก่อนที่จะลงไม้ทุกชนิดผมรองขี้วัวไว้หมดเลย นะครับนี่กลุ่มเพมหน้าไต้หวันเหมือนกันนะกลุ่มนี้ดูใบเขียวหมดนะครับ เนี่ยโมกหนูลาเนี่ยจวนเจียนจะไปแล้วเนี่ย นะครับเนี่ยเริ่มจะขาดธาตุอาหารแล้วสังเกตเอาครับ เนี่ยผมจัดรากครั้งแรกไปแล้วนะฮะเนี่ยครั้งที่สอง เดี๋ยวจะมาจัดใหม่ก็เลยปลูกขี้วัวไว้ก่อนให้เขาสมบูรณ์สวยงามก่อนนะครับ นี่นะฮะส่วนไม้อื่นท่านดูนะครับนั่นเป็นโพฮาวาย นะครับ โพฮาวายนะฮะ นะมาดูมุมนี้มุมมะสัง เนี่ยมะสังนี่ ขี้วัวนั่นแหละครับเนี่ย นี่ก็มะสังครับขี้วัวครับ นะครับ ผมเนี่ยชอบจริงๆเลยขี้วัวเนี่ยคุณมดบอกแหมใส่น่ากลัวมาก นะเนี่ย ขนาดไอ้เขียงโหดนะครับเนี่ยแตกละ เนี่ยขี้วัวผมใส่นะครับโน่นเหมือนกันนะครับมะขามเนี่ยใบเขียวเลยนะครับ นี่เป็นมะขามใบแคะตอ ใส่เหมือนกันครับเนี่ย นะครับ ไม่มีไม้ชนิดใดที่ผมไม่ใส่นะครับ เนี่ยอันนี้เหมือนกัน เป็นหมากเล็กหมากน้อยนะครับใบจะเขียวเลย นะครับมันกำลังฟื้นฟูเนี่ยขอบใบเขาจะแห้งอย่างนี้นะ หมากเล็กหมากน้อยถ้าเขาไม่สมบูรณ์ก็จะใบขอบใบแห้ง นะครับเนี่ยผมเริ่มใส่แล้วแตกสะพรั่งออกมานี่เอามาฟื้นฟูใหม่นะครับ อันนี้โมกหนูลานี่เหมือนกันเนี่ยยกออกมาฟื้นฟูใหม่ ส่วนที่อยู่ในกระถางเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเป็นไม้ของ ลุงนิดนะฮะสวนลุงนิดบอนไซครูบาอาจารย์นะครับท่านให้ผมมา ตอนมาอยู่กับผมก็มันก็เหลืองนะ ผมยังไม่เข้าใจเขา นะครับเนี่ย พอผมเปลี่ยนกระถางปุ๊บนะ มันใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่หายสักทีผมเลยตัดใจเลย นะเอาขี้วัวใส่โปะหมดเลย แต่ไม่ผสมนะครับผมเรียนท่านอย่างนี้ไม้ทุกชนิดผมไม่เอาขี้วัวผสมนะเพราะว่า เหตุผลก็คือมันมีเหตุผลอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยโม่งหนูลานี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับ นะเหตุผลก็คือเวลาเรา ผสมลงไปเนี่ยรากพืชมันเลือกไม่ได้นะฮะไปตรงไหนก็เจอแต่ขี้วัวมีสิทธิ์น็อก แต่ถ้าโปะลงไปเนี่ยนะครับ เราก็โปะไม่ได้โปะหน้าทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ผมจะกองไว้ นะกองไว้สองข้างสองด้าน นะถ้าเมื่อไหร่เขาย่อยสลายได้เขาเลือกมากินเองรากก็จะมาเองนะครับนี่เพมหน้าไต้หวัน นี่ก็เขียวเหมือนกันนะอันนี้ผมกำลัง ทดไล่ข้อนะครับนะเนี่ย ป่าดงพงพีผมก็จะออกเขียวเขียวแบบนี้ นะครับไม่ใช่เฉพาะหน้าฝนหน้าแล้งด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านมาดูมุมโมกหนูลาผมบ้าง นะครับอัพให้ดูนะสวนนี่โมกหนูลา เดินเข้าไปไม่ได้นะไม่มีช่องครับ มัน ผมปลูกชิดกันหมดเลย ใช้ทุกอนู ทุกพื้นที่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนั้นเป็นโมก เวียดนามที่คุณมดให้มานะครับนะผมก็ใส่ขี้วัวรองพื้นด้วยแล้วก็ใส่โปะหน้า นะจะใส่รองพื้นกับโปะหน้านะครับนะขี้วัวนั้นเลย นี่ก็ขี้วัวครับเนี่ย มะขามใบแคะ นะครับโปะเลยครับโปะโปะโปะหมดเลยแม้กระทั่งไม้ที่กำลังสร้างจะจบแล้วนั่น ต้นใหญ่ของผมลงดินเลยมันโตช้าไว้ที่กระถางโตช้านะครับ นะ เนี่ยมาสั่งให้ท่านดูกันแล้วกันว่าอานุภาพของขี้วัวในขนาดไหน เนี่ยดูใบเขียวปัดเลยเห็นไหม นี่เป็น มะขามใบแคะนี่เป็นโม่งหนูลาครับ เนี่ย ยังไม่ถึงปีนะครับต้นนี้ นะครับต้นบึ้มเลยเนี่ย กิ่งตอนนี้น่าจะได้จากคุณมดมานะครับสองกิ่งเนี่ยขี้วัวนั้นเลยโปะเลยไม่กลัวตายเลยครับ สุมโคนอีกต่างหาก นะอันนี้ก็ตอที่ได้มาจากคุณมดนะครับ ให้มานะผมก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับให้มันเลี้ยงขนาดของเข้าไป นะครับแล้วก็นี่เป็นมะสังรากรอบนะครับผมมีอยู่ ประมาณ10ต้นนี่แหละ นะหนามเยอะมากเลยครับขอโทษทีค่ะหนามนี่ยาวเป็น นิ้ว2นิ้วเลยนะครับ ก็ให้ดูในเรื่องของอานุภาพขี้วัวนะครับขี้วัว มาดู มะขามใบแคะนะครับเนี่ยดงมะขามใบแคะผมก็จะ เขียว นะจะเขียวปัดแล้วก็มีดอกสะพรั่งเลยท่านเห็นไหม นะผมให้ดูดอกของ เนี่ยครับ อานุภาพขี้วัวครับ นะนี่ขี้วัวจริงๆเลยผมใส่ทีเนี่ยครึ่งกระสอบครึ่งกระสอบเลยนะครับต่อต้นนะ กระสอบปุ๋ยนะครับกระสอบหนึ่งกระสอบผมใส่2ต้น นะครับแต่ว่ามันจะมีไส้เดือนมาช่วยย่อยสลายนะ เนี่ยดอกสะพรั่งหมดเลยครับนะครับผมรดน้ำด้วยนะเช้าเย็น นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เช้าเย็นวันธรรมดาก็จะตอนเย็นช่วงเดียวนะหรือตอนเช้าช่วงเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกดงหนึ่งครับ นะฮะผมพามาดูอีกดงหนึ่ง ดงนี้ก็เป็นมะขามใบแค่เนี่ยดอกสะพรั่งเลย นะครับปนเปกับทุกไม้ทุกชนิดเลย นะเป็นไม้ที่เอานะไม่ใช่ทิ้งแบบนี้นะครับผมจัดรากผมก็วางไว้จัดรากก็วางไว้รีวิวแล้วก็วางไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ยโมกหนูลา นะทั้งโมกหนูลาทั้งมะขามใบแคะ แน่นเลยครับนี่ทางเดินครับ นะเป็นป่าเลยครับอันนี้เป็นมะขามที่ผมกำลังเลี้ยงขนาดเพื่อที่จะเอามาเสียบ มะขามใบแคะครับเนี่ยอย่างต้นเท่ากับ ขวดสปอนเซอร์ยังไม่ถึงเลยครับ นะเดี๋ยวมาดูอีกมุมครับ นี่เป็นโมกหนูลานะครับจัดรากไว้นะครับ จัดรากไว้แล้วก็ใส่ขี้วัวเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ก็ขี้วัว อันนี้ลากมาจัดใหม่นะครับ ก็พยายามระวังมันจะ ออกมาเยอะแล้วกันนะครับ นะครับโมกหนูลา นะครับอันนี้เป็นมะขามที่ผมทด เขียงไว้นะครับเขียงแล้วก็เพื่อที่จะมาเสียบแคะ นะประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ10กว่าตอ เนี่ยครับ ปิดฟอยล์ไว้เนี่ย นะเขียงไว้แล้วแล้วก็เขียงเสร็จปุ๊บก็จะแยกเป็นกิ่งหนึ่งตั้งยอดไว้ก็จะมาเสียบ นะครับก็พาทุกท่านชมอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะนี่ดงโมกหนูลา มะขามปนกันไปหมดแล้วครับ อันนี้เป็นมะสังนะฮะที่เพาะเมล็ดไว้ไปต้นเล็กๆผมก็ แยกออกมานะครับนะ ก็ให้ทุกท่านได้ดูชมสวนกันแล้วกันนะครับวันนี้บรรยากาศไปชมแต่สวน คุณมดสวนคนอื่นนะฮะ สวนตัวเองก็ไม่พาดูสักทีก็ดูนะดูเห็นแต่ความรกนะครับเพราะว่าผมชอบไม้ กำลังสร้างครับ ติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งเนี้ยครับเป็นงานทดลอง นะให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นตัวอย่างไปนะครับนะ มะขามเดี๋ยวจะรีวิวนะครับมะขามใบแขก ถ้าสามารถตอนกิ่งทาบกิ่งได้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะรีวิวอาทิตย์หน้านะครับนะท่านรอติดตามชมกันแล้วกัน นะก็พาดูสวนผมตอนนี้ สวนในบ้านและบ้านในสวนนะครับ เดินออกจากบ้านก็เข้าป่าเลย นะครับ สิงสาราสัตว์มีครบครับ นกหนูปูปีกงูก็มีครับแน่นอนนะ เอาอย่างนั้นกันแล้วกันนะวันนี้พา ดูพาชม ไม้ทั้งหมดของผมแต่เป็นการปลูกด้วยขี้วัวทั้งนั้นเลยครับสำหรับน้องๆที่ถามมานะครับว่าปลูกยังไงไม้ไม่ตาย นะ ปลูกยังไงมันยังใบเขียวอยู่ ผมสูตรของผมเลยฮะขี้วัว โปะหน้า คืออย่างนี้นะครับให้รองพื้นนะก่อนปลูก กับ เอามาโปะหน้าทีหลังแต่จะไม่ผสมนะครับถ้าผสมนั้น บางทีลงไปมันน็อก เพราะว่ามันขี้วัวนะมันยังไม่ย่อยสลาย นะพอเราใส่ลงไปเนี่ยมันเลือกไม่ได้มันต้องดูด นะมันมีสิทธิ์น็อกและตาย ผมก็ใช้วิธีการให้เขาเลือกก็ลองพื้นไว้ก่อน นะลองไว้ก้นกระถางแล้วก็ปลูกลงไป ถ้ามันย่อยสลายแล้วผ่านไปประมาณสักเดือนสองเดือนนะฮะมันย่อยสลายมันจะหยั่งรากลงไปกินเอง นะครับแต่ถ้าไม่ได้ลองผมก็จะใส่ข้างบน นะสังเกตเอาว่ามันเหลืองอ่ะถ้ามันเหลืองเมื่อไหร่แสดงว่าเราไม่ได้รองพื้นที่มันเหลืองนี่เพราะผมยังไม่จัดรากผมก็ชำดินธรรมดาไว้ นะครับเวลาชำจัดรากหรือชำนะผมจะ ไม่ใส่ขี้วัวนะ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ จะต้องชำแล้วก็จัดรากให้มันติดก่อน จากดินธรรมดาหลังจากนั้นมาใส่ทีหลังนะครับนะ ไม่ใช่ว่าจัดปุ๊บใส่ปั๊บชำปุ๊บใส่ปั๊บเลยอย่างเงี้ยตายแน่นอนนะครับกิ่งตอนกิ่งชำกิ่งท่าเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับต้องรอให้พืชตั้งตัวตั้งหลักได้ก่อนนะครับนะ จึงจะสามารถที่จะใส่ขี้วัวใส่ปุ๋ยชนิดอื่นๆใดก็ตามนะครับนะเอาอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับส่วนปุ๋ยอินทรีย์นั้นส่วนใหญ่ผมจะไม่ใส่เลย นะครับหนึ่งควบคุมยากนะครับ เอาอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะพาชมสวนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่านครับ